สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พชรพลคนกาฝาก จะพาพบท่านมาพบกับกาฝากต้นตีนเป็ดหรือสัตบันนะครับสัตยบันนะครับ นี่ครับ กาฝากครับ นี่ครับกาฝากครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับกาฝากต้นสัตยบันนะ ต้นสัตบันนะครับนี่ดอก หรือว่าต้นตีนเป็ดนะครับพี่น้อง วันนี้พามาท่านมาพบกับ กาฝากต้นตีนเป็ดนะครับนี่ครับพี่น้อง นี่ลำต้นเขาครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ แต่พอดีมี มีกาฝากนะครับพี่น้องครับ กาฝากต้นตีนเป็ดครับผมหรือสัตบันนะครับ นะครับนู่นอีกช่อนะครับเดี๋ยวผมจะเอาครับผมครับ นี่ครับพี่น้องครับ พี่น้อง มันบังตรงนี้อยู่ใกล้ครับมองเห็นชัดเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาได้ผมจะทิ้งเบอร์ ใต้คลิปนะครับ